LungTum DIY ครับ งัดของเก่าขึ้นมา ตัวนี้ซื้อมาปีนึงละ อีกไม่กี่วันจะครบปีนะครับ ประกงประกันไม่รู้ <laughs> ก็น่าจะเหลืออีกแค่สองปี เพราะว่าซื้อมาเก็บอย่างเดียว แต่มันถึงเวลาต้องงัดขึ้นมาใช้ เดี๋ยวรุ่นใหม่มา เดี๋ยวเราก็อยากได้ เดี๋ยวรุ่นเก่ามาเนี่ย เราก็ต้องเอามาใช้นะครับ ซื้อมาโดยที่ว่าซื้อเพราะอยากได้ ของเดิมเราก็มีอยู่แล้ว ใช้ของสแตนเล่อยู่ก็ใช้ได้ดี ตัวนี้ก็มีมาเพิ่มในชุดเซตนี้นะฮะ จะแถมใบมีดมาให้ด้วย ใบมีดเป็นใบมีดตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นคาไบมั้งครับ เป็นไว้ ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็น แต่แต่เวลาคุยกับน้องที่ขายนะครับ ก็บอกว่าแถมเป็นใบมีดคาไบมาให้ด้วย ส่วนตัวที่อยู่ในนี้น่าจะเป็น high speed รุ่นนี้มันรับไม่ได้ เพราะว่าข้างในเนี่ยเขาตั้งไว้อะมันสูงประมาณสักศูนย์สองมิล ถ้ารับได้เต็มที่ก็ครึ่งมิลแล้วทุกอย่างมันจะเพี้ยนหมด เพราะฉะนั้นเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนชุดหนึ่งก็น่าจะพันกว่าบาท สองพันบาท สามใบนี้ ไม่เป็นไร ลองใช้ดูนะครับ ถ้ามันดีไอ้เรื่องเปลี่ยนตรงนี้ เราระวังไม่ให้โดนตะปู ไม่ให้โดนอะไรที่มันทำให้ใบมีดบิ่นได้เนี่ยก็น่าจะคุ้มอยู่ ตัวนี้หน้าตามันออกโมเดิร์นครับ เหมือนหุ่นยนต์เลย ชอบตรงนี้แหละนะครับ ชอบ เพิ่งเปิดมาสักครู่เนี้ย เปิดขึ้นมาแล้วมันดูดีนะ โดยเฉพาะเนี่ยจะมีอุปกรณ์อยู่ตรงนี้ ตัวนี้ตัวเดียวสามารถที่จะใช้งานได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะการเป็นการยึดมูเล่ตรงนี้ตัวตั้งความสูงต่ำนะฮะ ตัวนี้ลองไปอ่านคร่าวๆแล้วก็ดูคลิปของคนอื่นที่รีวิวไว้นะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ตัวนี้ปรับเลขหนึ่งเนี่ยจะเดินช้านะครับ เดินช้าก็คือตาก็มองไม่เห็นน่าประมาณสักร้อยกว่าร้อยกว่า step ร้อยกว่า step เนี่ยต่อต่อหนึ่งเซนติเมตรหรือเปล่า ก็คือจะช้าตรงนี้ก็จะเดินประมาณสักเจ็ดสิบกว่านะครับ จะเดินได้เร็วนิดหนึ่ง ถ้าต้องการความละเอียดปรับที่เลขหนึ่งนะครับ ถ้าต้องการเร็วปรับที่เลขสอง อันนี้เวลาใช้งานเนี่ย เวลาเราเดินหยาบไปก่อนเนี่ย ต้องการแบบปรับปรับหน้ามัน ปรับความหนามันใช้เลขสองก่อน แล้วถ้าปรับละเอียด เพื่อที่จะให้มันเรียบนะครับ ใช้เลขหนึ่งนะครับ สวิตช์ปิดเปิดก็ตรงนี้ก็เป็นเปิดแล้วก็ปิด แล้วตรงนี้จะมี emergency ก็คือเวลามัน overload ตัวนี้ก็มันจะตัดแล้วเราก็มา reset มันก็ใช้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตั้งนะฮะ เนี่ย ว่ามันจะกินกี่มิลกี่มิลกี่มิลนะครับ สเปคที่มีอยู่ในนี้ ตัวนี้ก็เป็นการตั้งตั้ง stopper นะครับ มันจะเป็นเหล็กที่แทงเข้าไปอยู่ในนี้ นะตั้ง stopper คือ ป้องกันไม่ให้ตัวเครื่องมันกินเหล็กตรงนี้แค่นั้นเอง แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวมูเล่ที่สามารถตั้งระดับได้ อย่างไม้เราเนี่ย เราจะมีความหนา เจ็ด เซน สาม เซน สี่ เซน อะไรก็แล้วแต่นะฮะ ด้านขวาจะเป็นเซนติเมตร ด้านซ้ายก็จะเป็นหน่วยเป็นนิ้ว ตัวนี้ก็ไม่มีอะไร แต่สิ่งที่ขาดไปก็คือถาดที่รอรับที่ตรงนี้ หนูตุ้มสั่งแล้วล่ะ สั่งแล้ว ตัวนี้ซื้อมา สองหมื่น กว่าบาท ด้านหลังเนี่ย เป็นที่ดูดฝุ่นนะครับ เป็นที่ดูดฝุ่น ลุงตุ้มใส่ไปแล้วล่ะ เนี่ย กดตรงนี้นะฮะ กดตรงนี้ให้มัน ให้มันยุบลงไป แล้วก็จะเอาออกมาได้ ดังแก๊ก เนี่ยฮะ ออกมาได้ ตัวนี้ต่อกับ เครื่องดูดฝุ่น เดี๋ยวลุงตุ้มจะทำเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยลงไปข้างล่างนะครับ เป็นถังไซโคลงไปข้างล่าง แล้วก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวนี้ ก็เป็นตัวที่ใส่ แล้วก็ ฝุ่นมันจะลงด้านล่าง เห็นเขารีวิวกันในคลิปนะครับว่าประมาณนี้ ตัวนี้เวลาใส่กลับก็ไม่ยากนะ ตรงนี้แล้วก็ดันตรงนี้มานะฮะ กด เนี่ยดังแก๊กก็คือใช้ได้ละ น่าจะใช้ดี เพราะว่าแบรนด์ของ DeWalt เนี่ยรุ่นนี้ เป็น DeWalt เจ็ดสามห้า DeWalt เจ็ดสามห้า เสียดายนะครับ เอาทิ้งไว้เป็นปี จริงๆแล้วเราต้องเอามาใช้งาน เสียดาย เสียดายจริงๆ เดี๋ยวรุ่นใหม่ออกมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะไม่ได้ใช้ ใช้ซะก่อน เอามาตั้งอย่างนี้คงไม่ได้ เดี๋ยวเราจะทำขาให้มันทำโต๊ะ ทำโต๊ะตั้งแล้วก็ด้านล่างก็ดูดฝุ่นได้นะครับ เดี๋ยวทำให้เรียบร้อยเลย โดยใช้เศษไม้ที่เรามีอยู่ใน ในช็อปนี่แหละ ที่อยู่รอบๆเนี่ย เอาเศษไม้เอาขึ้นมาทำ นะครับ เดี๋ยว ในคลิปดูนะครับ ว่าลุงตุ้มจะทำอะไรมันขึ้นมา